สวัสดีครับ ผมหมอนิกรนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการนวดแก้อาการปวดสะโพกนะครับ ก่อนจะไปชมการสาธิตการนวดครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาไหว้สักการะที่วัดศาลเจ้านะครับ มาไหว้แปะลงสีนะครับ เพื่อขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภนะ อันนี้เป็นเครื่องไหว้สักการะนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณรอบๆวัดศาลเจ้าหรือวัดมะขามนะครับ ที่มีญาติโยมนะครับ มาไหว้สักการะกันมากนะครับ ที่นี่มีตลาดริมน้ำด้วยนะครับ มีของขายมากมายนะครับ มีกุ้ยช่ายนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว มีพืชผักผลไม้ อันดับต่อไปก็จะเป็นการสาธิตวิธีการนวดแก้อาการปวดสะโพก ซึ่งสาเหตุเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ เช่นการนั่งเก้าอี้นั่งแบบว่ากึ่งนั่งกึ่งนอนก็คือนั่งแล้วไหลนะไหลเอาสะโพกยื่นออกมาแล้วหลังจะโค้งๆเป็นเวลานานๆก็จะทำให้ปวดสะโพกได้หรือนั่งโซฟาดูทีวี โดยการนั่งแบบว่ากึ่งนั่งกึ่งนอนนะคือนั่งไหลๆนะเอียงๆไปนอนก็ไม่นอนนั่งก็ไม่นั่ง ก็จะทำให้สะโพกช่วงนี้โดนกดทับทำบ่อยๆทำทุกวันทุกวัน หรือทำวันละเวลานานๆ มันก็จะเกิดอาการสะสม ทำให้เกิดอาการปวดสะโพกได้ และก็ผู้ชายบางคนขับรถนะฮะ หรือผู้หญิงก็แล้วแต่ขับรถแล้วนั่งเอียงๆนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็กดน้ำหนักลงไปที่สะโพกด้านเดียวนะครับ ก็จะทำให้เกิดการปวดสะโพกได้ หรือบางคนก็จะมีกระเป๋าสตางค์ที่ใบใหญ่ ใส่เอกสารเยอะใส่เงินเยอะหนา แล้วใส่ไปที่กระเป๋ากางเกงนะฮะ ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็นั่งทับ ขณะขับรถขณะนั่งทำงานบนโต๊ะทำงาน บนเก้าอี้ทำงานนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการปวดสะโพกได้นะครับ ซึ่งอาการปวดสะโพกนี้อาจจะเป็นทีละข้าง ส่วนใหญ่จะเป็นทีละข้างนะครับ หรืออาจจะเป็นทั้งสองข้างพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีการนวดนะครับ เริ่มจากอันดับแรกเราก็จะมาดูก่อนว่าอาการปวดอาการเจ็บของสะโพกอยู่ช่วงไหน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ช่วงกลางของสะโพกนะ ตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมประสาทจุดหนึ่งนะครับ ของร่างกาย เวลากดเข้าไปเนี่ยสำหรับคนที่ปวดสะโพกเนี่ยจะมีอาการเจ็บนะครับ เจ็บ แล้วก่อนที่เราจะมามานวดจุดเจ็บเนี่ยเราก็จะมานวดคลายเส้นนะครับ ช่วงตั้งแต่บั้นเอวลงไปจนถึงหัวเข่านะครับ โดยการใช้ฝ่ามือของหมอนะครับ ค่อยๆกดนะครับ กดแล้วก็ยกนะครับ กดแล้วก็ยก ไล่จากช่วงสะโพกนะ ไปที่หัวเข่า นะครับ บริเวณเส้นด้านข้างของขานะไล่ขึ้นไล่ลง ใช้เวลา ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ จุดนี้นะครับ แต่นี่เป็นการสาธิต อาจจะใช้เวลา เพียงเล็กน้อยนะครับ หลังจากนวด เส้นกลาง ของขา ด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมานวดเส้น ใต้ ขาด้านด้านในนะครับ โดยเริ่มจากช่วงสะโพกนะครับ จากช่วงสะโพก ไล่ลงไปนะครับ ที่โคนขา มาสุดอยู่ตรงช่วงขาพับนะครับ ก็ นวดลักษณะเดียวกันก็คือไล่ขึ้นไล่ลงนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อเป็นการคลายเส้นนะครับ ช่วงนี้ ที่มันตึงนะครับ ที่มันตึง ครับ สมมุติว่าเรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นกลาง ต่อไปก็จะมา เน้นนะครับ ตรงจุดเจ็บช่วงนี้ครับ โดยการใช้นิ้วโป้งของหมอทั้งสองข้างนะครับ กดลงไปที่จุดเจ็บนะครับ แต่อย่ากดแรงนะครับ นวดจากเบาๆไปก่อนนะครับ ซึ่งบางคนที่อาการเจ็บมากเนี่ยกดลงไปเขาจะเจ็บมากนะครับ เราต้อง นวดจาก น้ำหนักเบาๆไปก่อน แล้วก็ใช้สองนิ้วโป้งนี่คลึง นะครับ คลึงเส้น ช่วงที่มันโดนกดทับอยู่นะครับ ตรงเนี้ยเหมือนกับว่า มันจะเป็น ขมวดนะครับ เป็นขมวดเส้นมันจะขมวดอยู่ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดลงไป แล้วก็คลึงให้เส้นที่มัน โดนกดทับนะครับ ได้คลายตัวนะครับ ได้ขยับขยื่น หรือคลายตัวออกนะครับ หลังจากใช้นิ้วโป้งนะครับ ครับ ก็ใช้มือนิ้วโป้งของหมอนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นวดคลึงจุดที่เจ็บนะครับ บริเวณสะโพก หลังจาก นวดคลึงตรงนี้นะครับ ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ อาจจะ เป็น สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีเลยนะครับ สำหรับจุดนี้เป็นจุดที่มีปัญหานะครับ คือจุดที่ มีอาการเจ็บนะครับ มีอาการเจ็บตรง สะโพกนะครับ นวดคลึงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา นวดคลายอีกรอบนึงนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ นวดเสร็จแล้วอาการบาดเจ็บนะจะดีขึ้นมากนะครับ นวดนวดเสร็จแล้วเราก็จะมานวดคลายอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อโดยใช้ฝ่ามือของหมอนะครับ กดไปตามแนวเส้นนะครับ ด้านนอกขานะครับ มาถึงหัวเข่านะครับไล่ขึ้นไล่ลง แล้วก็มานวด เส้นด้าน หลัง ของขานะครับช่วงสะโพกมาถึงข้อพับเข่า นะครับไล่ขึ้นไล่ลงตรงนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ฝ่ามือนะครับมานวดคลึงบริเวณสะโพกอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการคลายเส้นนะครับ เมื่อนวดเสร็จแล้วนะครับก็ผู้ถูกนวดนะครับสามารถ กลับมานวดซ้ำได้อีกนะครับภายในวันสองวันนะครับหรือ ถ้าไม่มีเวลาก็เว้นช่วงไปสามวันสี่วันแล้วก็กลับมานวดอีกได้นะครับ ครับสำหรับการนวด แก้อาการปวดสะโพกนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอได้ทำคลิปดีๆเกี่ยวกับการนวดแก้อาการ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ